งานของครูนั้นเป็นงานพิเศษ ที่จะหวังผลตอบแทนเหมือนงานอื่นๆได้โดยยาก ผลตอบแทนที่สำคัญ ย่อมเป็นผลทางใจได้แก่ ความปิติ ชุ่มชื่นใจ ที่ได้ฝึกสอนคนให้ได้ดีมีความเจริญประการหนึ่ง กับได้ผูกพันจิตใจคนเป็นพันเป็นหมื่นไว้ได้อย่างแน่นแฟ้น อีกประการหนึ่ง ผลตอบแทนเช่นนี้ เมื่อมองดูให้ลึกซึ้งแล้ว ย่อมจะเห็นว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง และประเสริฐกว่ายศศักดิ์ อำนาจ และประโยชน์ทางวัตถุอื่นๆมากมายนัก ครูจึงไม่มีเหตุผลอันใดที่จะต้องแสวงหาความพอใจ ในประโยชน์อื่นทางวัตถุเกินความจำเป็น เพราะถ้าหากหันไปหาประโยชน์ทางวัตถุกันแล้วก็จะทำหน้าที่ครูได้ไม่เต็มที่ พระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ประวัติคุณครูเชวงศักดิ์ ศิริยงค์ คุณครูเชวงศักดิ์ ศิริยงค์ เกิดวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ประวัติการศึกษาจบชั้น ป สี่ โรงเรียนวัดกาญจนาราม จบชั้น มศสาม โรงเรียนกาญจนวิทยา จบชั้น ปวช วิทยาลัยเกษตรกรรมทุ่งตะโก จังหวัดชุมพร จบชั้น ปกศสูง วิทยาลัยครูยะลา จบปริญญาตรี มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี ประวัติการทำงาน สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า โรงเรียนบ้านปากสาย อำเภอเวียงสะ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด โรงเรียนวัดคงคาล้อม อำเภอกาญจนดิษฐ์ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม โรงเรียนบ้านแม่โมก คติประจำใจ ฝันให้ไกล ไปให้ถึง
พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใครเปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใด ยกให้ท่านตั้งใจกราบกรานเคารพคุณท่านกตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญคำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใครเปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่านตั้งใจกราบกรานเคารพคุณท่านกตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญคำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร
พี่แดงเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีคนหนึ่ง มีความสามารถหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านกีฬา ด้านศิลปะ ด้านการเกษตร สัมพันธ์ชุมชน มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับทุกๆคนเสมอมา จึงเป็นที่รัก ของนักเรียน เพื่อนร่วมงาน ตลอดจนบุคคลรอบข้าง สุดท้ายนี้ก็อำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลให้พี่แดงและครอบครัวมีความสุขพักผ่อนให้สบาย คิดอะไรสมปรารถนา สวัสดีค่ะ
คุณครูอุทัยศรี ศิริยงค์ ตระกูลเดิม สุทธินุ่น เกิดวันที่ สามสิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบ รับราชการครู ณ โรงเรียนวัดวังไทร ตำบลป่าร่อน อำเภอกาญจนดิษฐ์ และลาศึกษาต่อ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ณ วิทยาลัยครูบ้านสมเด็จเจ้าพระยา กลับมา สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ปัจจุบันรับราชการตำแหน่งครู คศสอง ณ โรงเรียนบ้านแม่โมก ปรัชญาชีวิต ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เป็นพื้นฐานของชีวิต และสังคมที่เป็นสุข
กอไก่ถึงฮอนกฮูกใครฟังปลูกท่องบนเล่านา กอขอหรือกอกาเขียนอ่านผ่านมารู้ได้เพราะใคร ใคร หนอใคร ให้คุณค่าปัญญากว้างไกล ใคร หนอใครพระคุณมากมายทำไมใช่ครู พระคุณครู มากมายล้ำค่า ดุจบิดรมารดาคนที่สอง พระคุณครู เลิศล้ำเรื่องรอง สร้างสิทธิ์ทั้งพ้องเพิ่มพูนภูมิปัญญา พระคุณครู เปี่ยมล้นยิ่งใหญ่
คุณครูอุทัยศรีศิริยงค์หรือพี่ปุกของน้องๆ เวลา สามสิบ ปีที่ได้ร่วมทำงานพี่ปุกที่โรงเรียนบ้านแม่โมกแห่งนี้ พี่ปุกเป็นญาติ เป็นผู้ใหญ่ เป็นพี่ที่รักและนับถือมากที่สุด เป็นคนเก่ง มีความรู้ แต่บางครั้งพี่ปุกไม่ได้แสดงความฉลาดในตัวออกมาให้คนอื่นเห็น แต่น้องเห็นและมักใช้ความฉลาด ความเก่งของพี่ปุก โดยขอคำปรึกษาทั้งเรื่องส่วนตัวและเรื่องการทำงาน ตลอดจนแลกเปลี่ยนความรู้มาใช้ในการพัฒนาการทำงานของตนเอง และงานที่ผู้บริหารมอบหมายจนประสบความสำเร็จทุกครั้ง พี่ปุกเป็นครูที่ดี มีความรับผิดชอบในหน้าที่ รักเมตตานักเรียนทุกคน ทำงานเต็มความสามารถ ดูแลนักเรียนอย่างใกล้ชิด วางพื้นฐานในวิชาที่สอนเป็นอย่างดี มีความตั้งใจ ให้ความร่วมมือกับคณะครูในการพัฒนาโรงเรียนและช่วยเหลือผู้อื่น ตลอดจนร่วมงานของสังคมทุกครั้งเมื่อมีโอกาส สุดท้ายนี้ ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านแม่โมกนับถือ และความดีที่พี่ปุกได้กระทำทั้งในอดีตและปัจจุบันส่งผลให้พี่ปุก ครอบครัวประสบความสำเร็จ มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่แข็งแรงตลอดไป
คุณครูประพจน์ ชาสุวรรณ เกิดวันที่ สิบสอง มกราคม พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า การศึกษา จบ ป สี่ พศ สองพันห้าร้อยหก ณ โรงเรียนวัดดอนยา จบ ป เจ็ด พศ สองพันห้าร้อยเก้า ณ โรงเรียนกาญจนดิษฐ์ จบ มศ สาม พศ สองพันห้าร้อยสิบสอง ณ โรงเรียนกาญจนวิทยา จบ มศ หก สองพันห้าร้อยสิบห้า ณ โรงเรียนเกษตรกรรมตรัง จบ ปกศ สูง สองพันห้าร้อยสิบแปด ณ วิทยาลัยครูสงขลา จบปริญญาตรี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ณ วิทยาลัยครูสุราษฎร์ธานี เริ่มรับราชการวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยสิบเก้า ตำแหน่งครูสอง โรงเรียนอุดมมิตรพัฒนา อำเภอพระแสง จังหวัดสุราษฎร์ธานี วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ตำแหน่งครูสอง โรงเรียนบ้านเกาะน้อย วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ตำแหน่งครูสอง โรงเรียนวัดวังไทร อำเภอกาญจนดิษฐ์ วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง โรงเรียนบ้านคีรีรอบ วันที่ หนึ่ง เมษายน พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ตำแหน่งอาจารย์สอง โรงเรียนบ้านแม่โมก สพอ กาญจนดิษฐ์
ผู้ให
คติพ้จน์ประจำใจ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด
ครูชี้แนวทางการศึกษา ครูคือผู้เปี่ยมด้วยศรัทธา ครูช่วยเสริมปัญญาพาก้าวไกล ครูผู้ปรารถนาอันบริสุทธิ์ ครูคือผู้จุดประกายแจ่มใส ครูคือที่พึ่งของดวงใจ ครูผู้มีแต่ให้ทุกคน ครูดังแสงทองส่องฟ้าสว่าง ครูคอยชี้หนทางการพึ่งตน ครูดังเรือจ้างออกแรงแจ้
อย่างอดทน ครูนั้นคือบุคคลสมควรบูชา ครูคือผู้ห่วงใยให้ศิษย์ดี ครูคือผู้มีพระคุณคอยเมตตา ครูยอมอุทิศกายใจและเวลา ครูหวังเพียงว่าศิษย์
ครับสวัสดีครับผม อาจารย์วัชรินทร์วิชิตครับ ก่อนอื่นก็ ขอชื่นชม สำหรับเพื่อนผู้ร่วมงาน ที่ ได้ทำงานจนครบวาระของการเกษียณอายุ ว่าเป็นเรื่องที่ ที่น่าชื่นชม นะครับ การที่จะทำงานให้สำเร็จลุล่วงไปได้นั้น มันมีปัจจัยสำคัญโดยเฉพาะ ผู้ที่มีอาชีพเป็นครู คำว่าครูนั่นคือผู้ที่ ให้ ทางแสงสว่างให้ กำลังใจ ให้ทุกสิ่งทุกอย่าง กับศิษย์ซึ่งถือว่า เป็นลูก ฉะนั้นโดยเฉพาะในเรื่องของอาจารย์ประพจน์ ชาสุวรรณ นะครับซึ่งมีความสัมพันธ์กัน นอกเหนือจากการเป็นญาติพี่น้องที่สนิทสนมกันมาก ตัวผมเองนั้นรู้จัก อาจารย์ประพจน์มาตั้งแต่สมัยยัง เป็นเด็กๆเห็น การดำเนินชีวิตวิถีชีวิต การปลูกฝัง การมีน้ำใจการมีคุณธรรม ตลอดระยะเวลา ทั้ง ชีวิตการทำงาน นะครับ ฉะนั้น ในช่วงของการทำงานก็จะขอ พูด นะครับว่า ถือว่าเป็นครูที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับคำว่ายอดเยี่ยม ก็หมายถึงคนที่ ตั้งใจ ในการที่จะให้ความรู้กับลูกศิษย์ ทุกสถานที่ นะครับความเป็นครูนั้นเราจะเป็นครูสอนที่ไหนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นห้องเรียนไม่จำเป็นต้องเป็นโรงเรียนสถานที่หนึ่งที่ใด ที่เป็นการถ่ายทอดให้ความรู้ ก็ถือว่า อาจารย์ประพจน์ชาสุวรรณเนี่ยเป็นแบบอย่างถือว่าเป็นปูชนียบุคคล ที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง ก็ ด้วยความ รู้สึกนะครับในฐานะที่เป็น ผู้ร่วมงานกันก็ รู้สึกเสียดายที่ต้องเสียบุคลากร นะครับแต่ว่า จะทำยังไงได้นะครับเมื่อถึงวาระในการของการที่จะเกษียณอายุ ก็ ต้องขอ ชื่นชมอีกครั้งหนึ่งและก็ขออวยพรให้คุณครูประพจน์ซึ่ง ตลอดระยะเวลาจากการทำงานจากการเป็นครูแล้วก็ยังมีอาชีพรองอาชีพเสริมซึ่งถือว่าเป็นผู้ที่มีฐานะทางสังคมมีฐานะทางเศรษฐกิจดีมากบุคคลหนึ่ง ฉะนั้นก็ไม่น่าจะมีอะไรที่ เป็นห่วงแต่สิ่งที่จะต้อง พูด ให้ข้อคิดสักนิดหนึ่งนะครับว่าการมีสุขภาพที่ดีนั้นถือว่าเป็นกำไรชีวิตมีคุณค่าอย่างสูงส่งฉะนั้นก็อยากจะฝากว่าในบั้นปลายของชีวิต นะครับ ตามอุดมการณ์ที่ครูพจน์เคยกระทำกันมา ตลอดชั่วของชีวิตนั้นนะครับการสร้างสิ่งดีๆนะครับปลูกฝังสิ่งดีๆและก็ ให้สุขภาพ นะครับของอาจารย์ประพจน์นั้นได้แข็งแรงนะครับมีโอกาสที่จะทำสิ่งดีๆให้กับสังคมในโอกาสต่อไปก็ขอให้มีความสุขครับขอบคุณมากครับ
ไป หวังสร้างไทยให้วัฒนา โอ้คุณครู ดังเทียนสว่าง ส่องนำทางสรรสร้างปัญญา อบรมศิษย์เรียนวิชา จึงร้อยมาลา
คุณครูอมฤต วิภาคหัตถกิจ เกิดวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า การศึกษาจบ ป เจ็ด โรงเรียนอนุบาลปฐมวัย กรุงเทพมหานคร เมื่อ พศสองพันห้าร้อยหก จบ มศสอง โรงเรียนวัดราชบพิตร กรุงเทพมหานคร จบ มศสาม ณ โรงเรียนกาญจนวิทยา อำเภอกาญจนดิษฐ์ จังหวัดสุราษฎร์ธานี เมื่อ พศสองพันห้าร้อยเก้า เริ่มรับราชการครูเมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ตำแหน่งครูหนึ่ง โรงเรียนบ้านปากหาน สปอเวียงสะ สปจสุราษฎร์ธานี วันที่ สิบแปด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ตำแหน่งครูหนึ่ง โรงเรียนบ้านควนสูง อำเภอเวียงสะ วันที่ สามสิบ มีนาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ตำแหน่งครูสอง โรงเรียนบ้านวัดสวาท สปอ กาญจนดิษฐ์ วันที่ สิบสอง กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ตำแหน่งครูสอง โรงเรียนบ้านบ่อน้ำร้อน สปอ กาญจนดิษฐ์
จารึกพระคุณสูงค่า
วันที่ หก พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด ตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง โรงเรียนบ้านแม่โมกสปอกาญจนดิษฐ์
เป็นศิษย์มีครู
คติ
จึงยืนสู้อย่างผู้มีชัย
จงรักษาหน้าที่ของตน ให้เหมือนดวงอาทิตย์ที่ขึ้นทางทิศตะวันออกทุกเช้า
คุณครูชี้นำทางใจ จึงทำให้ศิษย์มีวันนี้ ภาพครูแสนดี ยังติดตรึงที่ดวงใจ เป็นคนผู้มีแต่ให้ มีใจสู้งานเต็มที่ รักศิษย์ทุกคนไม่เคยบ่นจนหรือมั่งมี จับชอบเขียนคุณความดี จับมือชี้คุณธรรม ครูทำงานหนัก แต่ก็รักศักดิ์ศรี พอใจสิ่งที่ตนมีเป็นพิมพ์ดีให้ลูกศิษย์จำทุกเส้นทางสู้ศิษย์ยึดครูนั้นเป็นผู้นำคำสอนทุกอย่างจดจำทุกการกระทำเรียนรู้ ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้ บูชาบันทึกความดีสูงค่า นำมาเป็นแนวทางสู้ สังคมวุ่นวายขอส่งใจมายืนข้างครูครูยังสังคมจึงอยู่ศิษย์เชิดชูครูนาย
มีคำกล่าวที่ว่าเมื่อมี สิ่งเริ่มต้นก็ต้องมี สิ่งสิ้นสุด สำหรับ ข้าราชการ เมื่อครบอายุ นะราชการ ครบหกสิบปีก็ต้องจากไป ผมรู้สึกว่า จิตใจมัน วิววิวห่อเหี่ยวนิดหน่อย กับเพื่อนฝูงที่ต้องจากไปถึงสี่คน เพื่อนสี่คนนี้ ถ้าเป็นจริงแล้วเคยเป็นเพื่อนร่วม สถาบันเรียนด้วยกันมาตั้งแต่ ประถม มัธยม ห้องเดียวกันมาตลอดและแถมยังมาเป็นครูอยู่ใน สถานที่สถาบันเดียวกันอีก นะเป็นเวลาก็หลายปีนะต่อไปเมื่อต้องจากไป ก็จะต้องคิดถึงเคย หยอกเคยเล่นเคย สนุกสนานกันมาทุกวัน แต่ตอนนี้ ก็คงจะไม่ได้เจอกันบ่อยๆเหมือนกับที่เห็นกันทุกวันนี้แล้ว สำหรับ ให้ กล่าวถึงครูอมฤตนะอมฤตหรือทั่วๆไปเรียกว่าไอ้รึกเพื่อนทั่วไปเรียกไอ้รึกนะ คำด่าของแกเป็นประจำที่แกพูดติดปาก ต่อไปจะไม่ค่อยได้ยินแล้วนะ ว่า หล่อ หล่อกว่าใคร หรือว่า ให้ตายเถอะโรบินนะต่อไปคงจะไม่ได้ยินคำพูดนี้จากแกบ่อยแล้ว ครูอมฤต กับผมเนี่ยนะเคยอยู่ด้วยกัน เรียนมาด้วยกันตั้งแต่มัธยม และตลอดจนมาเป็นครูร่วมกัน ครูอมฤตมีความสามารถหลายๆด้านหลายสิ่ง ที่แก ทำได้นะ อย่างแรกแกสามารถสอนนักเรียน ได้ เกือบทุกวิชา ทำได้หมดนะจะเป็นภาษาอังกฤษคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์วิชาอะไรก็แล้วแต่แกทำได้ ถือว่าเก่งมีการพัฒนาตัวเองคอมพิวเตอร์อะไรต่างๆแกสามารถที่จะทันทันสมัยทันเกม อีกอย่างหนึ่งลูกเสือ แกสนใจเอาใจใส่ทำได้ดี การกีฬาก็ไม่ด้อยเป็นถึงกรรมการระดับจังหวัดระดับประเทศนะ คิดว่า อนาคตก็คงจะได้ไปพักผ่อน เพราะแกก็ทำงานมามากเคยประสบกับวิกฤตต่างๆของร่างกายอย่างเช่นว่าเคยไม่สบายป่วยแต่ก็พ้นมาได้ถือว่า บุญวาสนาแกก็คงจะดีและต่อไปแกก็คงอยู่กันกับครอบครัว นะภรรยาก็ เป็นครูอาจารย์สามลูกก็เรียนจบแล้วมีงานทำแล้วคงจะมีความสุข ในอนาคต
วันนี้เป็น วัน คล้ายวันเกษียณอายุราชการก็เหลือเวลาไม่กี่วัน ของคุณครู ทั้งสี่ท่าน คุณครูทั้งสี่ท่านก็ได้มาอยู่ที่นี่เป็นเวลานาน การสอนนาน ไม่ใช่ถือว่าเก่ง การอยู่นานไม่ได้ถือว่าเก่ง แต่คำว่าเก่งหรืออยู่ได้ถึงวันเกษียณนี้ หมายถึงผู้ที่ ครองตนได้ครองคนได้ครองงานได้ ครองสังคม องค์กร ที่อยู่ร่วมกันได้ ทุกคนยอมรับ การที่ครูทั้งสี่คนอยู่ได้ก็ถือว่า เป็นผู้ที่ สมควรให้การยกย่อง ทั้งด้านสังคม ทั้งด้านส่วนตัว ทั้งด้านองค์กร โดยเฉพาะ ลูกศิษย์ และเพื่อนร่วมงาน ก็ถือว่าเป็นผู้ที่ ได้รับ การช่วยเหลือ จากคุณครูทั้งสี่ท่าน ทั้งให้ความรู้ ทั้งเป็นผู้ร่วมงาน ทั้งเป็นผู้สนองตอบสนองช่วยเหลือเป็นผู้มีจิตอาสา ช่วยเหลือสังคม ก็คิดว่า เมื่อวันนี้มาถึง ครูทั้งสี่ท่านก็สมควรจะภูมิใจ แล้วก็ นำไปคิดนำไปภูมิใจถึงวันข้างหน้าถึงอนาคต ว่าเราเนี่ย ได้ทำประโยชน์เพื่อสังคม เพื่อเด็กเพื่อองค์กร แล้วก็เพื่อประเทศชาติ เขาเรียกว่าสร้างคนให้เป็นคน บางสิ่งบางอย่างก็อาจจะมีบ้างในองค์กรกระทบกระทั่ง ไม่สบายใจ แต่ทุกคนก็อยู่ได้ ผ่านมาได้ก็แสดงว่าทุกคนมีความอดทน อดกลั้น เสียสละเพื่อองค์กร เพื่อวิชาชีพของตนเอง สมควรให้การยกย่อง สมควรชมเชย สมควรเป็นตัวอย่างแก่สังคม แก่ผู้พบเห็น แก่ญาติ แก่เพื่อนฝูง รุ่นน้องๆ ผู้ปกครองนักเรียน และผู้ที่ได้พบเห็น ได้คบค้าสมาคม ก็คิดว่า คุณครูทั้งสี่ท่าน ก็เป็นบุคคลที่สมควรยกย่องดังที่กล่าวแล้ว อยู่ได้ถึงวันเกษียณ ก็ถือว่าหายาก นะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ย เหลือเวลาไม่กี่วันจะเกษียณอายุราชการแล้วก็ต้องจากไป โดยที่ไม่ครบ ไม่ถึงฝั่ง ไม่สมบูรณ์เต็มที่ ฉะนั้น เมื่อวันนี้มาถึงแก่คุณครูทั้งสี่ท่าน ในฐานะที่เป็นเพื่อนร่วมงาน เป็นเวลาสิบสิบปี ก็ขอชมเชย ด้วยความเต็มใจว่าบุคคลทั้งสี่ท่าน เป็นคนดี เป็นครู และขอให้ทั้งสี่คนเนี่ย เหมือนคำที่เขียนไว้ ว่าให้เป็นครูแล้วก็เป็นครูตลอดไป ไม่ใช่เป็นครูเฉพาะที่เราสอนเด็ก แต่เราไปอยู่ที่บ้านอยู่ที่ไหน เราก็ยังเป็นครู ทั้งส่วนตัวส่วนรวม แล้วก็รวมทั้งจิตใจด้วย ก็ขอให้ครูทั้งสี่คน มีแต่ความสุข มีแต่ความเจริญ อยากได้สิ่งไหน อยากได้อะไรให้สมปรารถนา ก็ขออวยพรให้คุณครูสี่ท่าน สวัสดีครับ
บทกวี ใครคือครู ผู้แต่ง อาจารย์นวรัตน์ พงษ์ไพบูลย์ ใครคือครู ครูคือใคร ในวันนี้ ใช่อยู่ที่ปริญญามหาศาล ใช่อยู่ที่เรียกว่าครูอาจารย์ ใช่อยู่นานสอนนานในโรงเรียน ครูคือผู้ชี้นำทางความคิด ให้รู้ถูกรู้ผิดคิดอ่านเขียน ให้รู้ทุกข์รู้ยากรู้พากเพียร ให้รู้เปลี่ยนแปลงสู้รู้สร้างงาน ครูคือผู้ยกระดับวิญญาณมนุษย์ ให้สูงสุดกว่าสัตว์เดรัจฉาน ครูคือผู้สั่งสมอุดมการณ์ มีดวงมารเพื่อมวลชนใช่ตนเอง ครูจึงเป็นนักสร้างผู้ใหญ่ยิ่ง สร้างคนจริง สร้างคนกล้า สร้างคนเก่ง สร้างคนให้ได้เป็นตัวของตัวเอง ขอมอบเพลงนี้มาบูชาครู
ปาเจ ลาจาริยา โหนติ คุณุตตรา นุสาสกา
นาที ความภูมิใจมิได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิดมีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจให้ครู